สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ก็จะมาทำต้มกระดูกหมูนะคะ หรือกระดูกอ่อน หัวไชเท้านะคะ หรือจะหัวไชเท้าต้มกระดูกอ่อนก็เหมือนกันแหละนะคะ แต่อันนี้จะใส่ตัวปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้งลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมอร่อยค่ะ ส่วนวิธีทำนะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆ ใช้ส่วนประกอบเท่าที่เรามีด้วยนะคะ อย่างแรกที่จะต้องมีนะคะก็คือกระดูกอ่อนค่ะ อันนี้ใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ เลือกแบบที่ชอบนะคะ ส่วนตัวชอบตรงที่มันเป็นอ่อนมากๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ที่ไม่ใช่เป็นกระดูกแข็งๆอ่ะนะคะ แล้วก็หัวไชเท้าค่ะ ใช้หนึ่งหัวใหญ่ๆเลยนะคะ ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายก็ประมาณหนึ่งกรัมหรือมากกว่านั้น หรือใครจะสะดวกใส่ต้นหอมผักชีก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ เห็ดหอม กุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง แล้วก็สามเกลอค่ะ สามเกลออันนี้เป็นสามเกลอที่เคยทำเอาไว้ ตอนคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเอารากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะ มาตำรวมกัน แล้วก็แบ่งเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็คือง่ายๆค่ะ ก็คือมีรากผักชีนะคะ กระเทียม แล้วก็ตัวพริกไทยค่ะ เอามาโขลกรวมกัน แล้วก็ไปต้มนะคะ ไม่มีอีกทีหนึ่งก็ลืมมันไปเลยค่ะ เราก็ใช้คนอเอานะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาต้ม ซี่โครงหมูแล้วก็ หัวไชเท้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นซี่โครงอ่อน โอ้ย เพิ่งออกมาจากช่องฟรีซ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เพิ่นซื้อไว้หนึ่งกิโล ซื้อมาก็เอามาล้างเรียบร้อย แล้วก็มาแยกแพ็คใส่นะคะ ครึ่งหนึ่งโดยประมาณ นะคะ วิธีแพ็คของเขาก็จะแพ็คใส่ถุงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนชื่อไว้ เวลาหยิบเราก็จะได้หยิบมาง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ละลายแล้ว เดี๋ยวเราก็เอามาใส่หม้อ นี่ค่ะ ก็จะใช้กระดูกอ่อนประมาณนี้นะคะ หมูเท่านี้นะคะ จะหั่นอีกดีไหม อืม เดี๋ยวหั่นครึ่งอีกสักทีหนึ่งดีกว่า ส่วนถุงอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็ไว้ใช้ใหม่ ส่วนไอ้ใบแปะอันนี้นะคะ เนี่ยดีมากเลยค่ะ ของมูจินะคะ เขียนแปะอะไรไป มันก็ไม่เลอะด้วยนะ แกะก็ง่ายค่ะ เดี๋ยวถุงนี้เราจะล้างไว้ใช้อีก เดี๋ยวไปเติมน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นเดี๋ยวหั่นหัวไชเท้า
แล้วหมดแล้วหมดแล้วเด็ก เขากินมากเลยนะเนี่ย เขากินข้าวแล้วก็อิ่ม
ขนมปังซีบล่าค่ะ เดี๋ยวแวะไป
ไก่น้อยไม่ได้กินอะไร ไม่แบ่งใครเลย
เปิดไฟแรงเลยนะคะ
อย่าหกเบบี มาม่า เบบีตัวเล็กสุดจะหก
จะหกล้มเหรอ
จะจะข้าวจะ หนู มันจะหกแกไป
ใส่เกลือนิดหน่อยอะ
เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวหก
เดี๋ยวหกเหรอคะ
ใช่
อ๋อใช่ค่ะ อ๋อลืม อันนี้เป็นสามเกลือนะคะ มีรากผักชีพริกไทยกระเทียม ที่เราทำเก็บไว้นะคะ เราแบ่งเป็นแพ็คก้อนๆ เราก็ใส่ลงไปเลย
หมดแล้วเย้
ต้มแล้วมันเปื่อยๆ เพราะเรามีเด็กกินนะคะ ก็จะหั่นชิ้นเล็กหน่อย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปล้าง มันจะได้เปื่อยง่าย แต่บางคนชอบไม่ไม่เปื่อยนะคะ ก็ ไม่ต้องเนาะ นี่จะประมาณนี้ นะคะไปล้างน้ำ อันนี้เป็นกุ้งแห้งที่แช่น้ำแล้วนะคะ นี่นะ กุ้งแห้งที่แช่น้ำแล้ว อันนี้ก็คือปลาหมึกแห้ง
ตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวจะหั่นครึ่ง
อืม แค่มีหลายอันมากเลยอู้ขอ
มาหั่นเห็ดนะคะ เห็ดจะเอาแค่โคนตรงนี้ออก
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
จะทำให้มันเป็นแบบมีเนื้อมีหนังเนาะส่วนหมูเราจะต้มต่อไปให้มันเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่หัวไชเท้า แล้วก็ขึ้นช่าย ใช่ไปล้าง รอเขาเดือดปุดๆ ปุดๆแล้วเราก็ค่อยใช้อันนี้ช้อนช้อนฟองออกนะคะ เดือดก่อนแล้วเราก็ค่อยช้อนฟอง แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆใส่เครื่องปรุงพวกนี้ลงไป แค่นี้เองค่ะ
ให้ดูเนี่ย ซี่โตแล้
อืม ตรงนี้ เดี๋ยวมาม่าไปเปิด มาม่าไปตัดขนมปังให้
อ่าเดี๋ยวน้องเลต้องทำยังไง อย่างนี้ไม่ได้ ทำไมอีกอ่ะอย่างนี้
โอ้ลืม
เอ๊ะทำยังไงก็ไม่รู้
ดอกไม้จีน
ระวังนะสิ จะได้สิได้
อ่ะลืม
ระวังเอ้ย ได้แล้วเย้
และระหว่างนี้เราก็ ช้อนฟอง
มีหนึ่ง สอง
จริงจะใส่ แครอทก็ได้นะคะ ถ้าจะใส่ก็ใส่ท้ายหน่อยละกัน มันจะไม่เปื่อยเกินนะคะ อันนี้ใส่เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะปล่อยให้ต้มไประยะใหญ่ๆแล้ว เพราะว่าจะให้หมูเปื่อยแล้วก็หัวไชเท้าเปื่อยด้วยนะคะ
สองสามสี่แล้วก็ห้าแล้วก็ หก
ตอนนี้เรายังไม่ปรุงอะไรนะคะ เพราะว่าในกุ้งกับปลาหมึกนะคะ
เจ็ดเย้
มันก็จะมีความเค็มอยู่นะคะ
ของเมมี่เจ็ดเพิ่มพลัง
ก็จะ
ของมาม่ามี
ปล่อยไปค่ะ คอยช้อน
หนึ่งอันอันเดียวของมาม่า
ฟอง
เปลี่ยน เนี่ยอันนี้เป็นเครื่องรางวัล
มันเริ่มเดือดอีกทีเราเบาไฟนะคะ
รางวัลของตัวเอง ใครมีรางวัลบ้างน้องเล มาม่า
ขา
บา ถูกต้อง อุ๊ยที่จริงอ่ะ อ๋อ เนี่ยอันนี้ ป๊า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 ของป๊าป๊าอันนี้ค่ะของป๊าป๊าอันนี้
น้องป้าป้าอันนี้เหรอคะอันไหนคะ
อันนี้
อ้าวไปไหนแล้ว
อันนี้
อันไหนมันไหนมันอันไหนคะสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของใครคะ
ของป๊าป๊า
หนูชื่ออะไรคะหนูสวัสดียังคะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะน้องเล ชื่อน้องเล
<laughs>
วิทวัส วิทวัสเตอร์วิทวัสเตอร์วิทวัสเตอร์
คือเบื้องต้นจะต้มจนหมูเปื่อยแล้วก็
น้องเลมีเยอะที่สุดเย้
หัวไชเท้าแบบใส่หมดนะคะ ก็คือเปื่อยด้วยเพราะว่า เออลูกชอบนะ
มาม่าเป็น
มาม่าเป็นไรคะ
สองอันเย้ ป๊าป๊าเป็นหนึ่งอัน
เดี๋ยวเราจะเติมปรุงทีหลังสุดนะคะ
เฮ้ ใครมีบ้าง
โอเค ค่อยมาดูใหม่อีกทีหนึ่ง
เอ่
ดูข้างในดู
อโคลามีไหมไม่มี
ดูแล้วเป็นยังไง
เออ
นี่นะคะเนื้อหมูเรา ยังไม่เปื่อยนะ
มาม่ามีไหม
แต่หอมแล้วล่ะ
มาม่ามี
อะไรคะ
มาม่ามีไหมคะ
มีไหมคะ มีอะไรเอ่ย
มีมีมีอะไร มีอะไรไหมคะ
<laughs> ไม่มีเลยหมาต้องมีอะไรคะ
ดูนะ นี่ค่ะมาม่าเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษเลย
มาม่าดู นี่เป็นของมาม่าค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ จริงๆอยากหั่นปลาหมึกชิ้นเล็กกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ดูเป็นชิ้นเป็นอันนะไม่หายไปดิ
ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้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 
อ่ะร้องเพลงอะไรคะ อ่ะไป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 บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตักฟองอีกรอบ
น้ำซุป
ค่ะน้ำซุปเดี๋ยวกินเย็นนี้ค่ะ
อยากกินน้ำซุปเลย
อันนี้ต้องรอต้มให้เปื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรากินนะคะ นี่มาต้มทิ้งไว้ นี่ดอกไม้จีนที่แช่
ที่แช่
มันไม่เหลืองนะมันจะไม่สวย ก็ใส่ไปแล้วกันชุบ นี่นะคะ เมื่อกี้พักหม้อต้มไปนะคะ เข้ามาดูว่า เออ เนื้อเป็นยังไงนะคะ ก็คือ อันนี้โอเค ค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ สุกมากสุกน้อยเปื่อยยังไงก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะคะ อืม นะคะ ก็เดี๋ยวจะชิมแล้วก็ปรุงรส จะใส่เกลืออีกนิดนึงนะ ก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่นิดเดียวพอ นะ คือก่อน คือเคยหั่นชิ้นเล็กๆแล้วพอตักกินต้มกินแล้วมันมองไม่เห็นนะ ก็เลยคิดว่าตักชิ้นใหญ่ขึ้นดีกว่า นะคะ อืม อ่อนแก่แล้วแต่คนชอบนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ ขึ้นช่ายลงนิดหนึ่ง คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีทำของเรานะคะ อาจจะไม่ตรงกับใครๆบ้างนะคะ แต่ก็เป็นแบบง่ายๆที่เราเอามาทำกินเอง ใช้วัสดุส่วนประกอบต่างๆที่ไม่เยอะแยะน่าปวดหัวอะไรนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
Name is Lay. Nice to meet you.